ภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม สาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ กราบนมัสการพระคุณเจ้าและสามเณรทุกรูปด้วยความเคารพยิ่งค่ะ เรียนท่านผู้มีเกียรติผู้มีบุญและยอดกัลยาณมิตรผู้รักในการสั่งสมบุญทุกท่าน ขอต้อนรับผู้มีบุญทุกท่านเข้าสู่พิธีทอดกฐินประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ วัดบุใหญ่ ซึ่งเป็นบุญยสถานอันศักดิ์สิทธิ์ด้วยความปิติยินดีเป็นอย่างยิ่งนะคะ วันนี้เป็นโอกาสอันดีที่เราทุกคนจะได้มาสร้างสมบุญใหญ่ร่วมกันอีกวาระหนึ่ง ดังนั้น ในช่วงนี้ท่านใดที่ มีเครื่องมือสื่อสารวิทยุ มือถือต่างๆก็ขออนุญาตให้ทุกท่าน ได้สำรวมกายวาจาใจและ ปิดสัญญาณเครื่องมือสื่อสารปิดเสียงนะคะ ทั้งนี้ เพื่อสร้างบรรยากาศให้พร้อมในการที่เราจะประกอบพิธีบุญใหญ่ในวันนี้เพื่อที่เราจะได้รองรับกระแสทานแห่งบุญที่จะบังเกิดขึ้นตลอดทั้งวันให้ได้อย่างเต็มที่เต็มกำลังกันทุกคนนะคะ ทุกท่านคะ การทอดกฐินนั้นเป็นประเพณีที่มีมาตั้งแต่ครั้งพุทธกาล ยอดกัลยาณมิตรทุกท่านคะอานิสงส์ที่เกิดจากการทอดกฐินนั้น มีผลที่ยิ่งใหญ่ไพศาลไม่อาจที่จะกล่าวประมาณได้ บุคคลใดก็ตาม สามารถเอาชนะความตระหนี่ แล้วก็นำทรัพย์ออกมาทำบุญทอดกฐินกัน เมื่อถึงคราวที่บุญส่งผล ย่อมส่งผลแบบเกินควรเกินคาดกันเลยทีเดียว นับต่อจากนี้ไป เราจะได้เข้าสู่พิธีทอดกฐิน อันศักดิ์สิทธิ์ที่จะเป็นบุญใหญ่ประจำปีนี้ณวัดบุใหญ่ของพวกเราทุกท่านทุกคนนะคะ ลำดับต่อไป ขอเรียนเชิญ กัลยาณมิตรปรัชญาคณาริศได้ถวายตาลปัตรแด่ท่านประธานสงฆ์ในโอกาสนี้ค่ะ ศีลเป็นเบื้องต้นเป็นที่ตั้งเป็นบ่อเกิดแห่งคุณความดีทั้งหลายและเป็นประธานแห่งธรรมทั้งปวงบุคคลใดชำระศีลให้บริสุทธิ์แล้วจะเป็นเหตุให้เว้นจากความทุจริตจิตจะร่าเริงแจ่มใส และเป็นค่าอย่างมหาสมุทรคือนิพพาน ดังนั้นขอให้เรียนเชิญทุกท่านพึงตั้งใจกล่าวคำอาราธนาศีลห้าโดยพร้อมเพรียงกันนะคะ
มะยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิ เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทัฏฐานา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยา
บุญใหญ่ที่จะเกิดขึ้นด้วยการปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิสักสิบนาทีค่ะ ได้ขออนุญาตได้เป็นตัวแทนของทุกท่านประกอบพิธีอัญเชิญเทวดาณโอกาสนี้ค่ะ เรียนเชิญทุกท่านพนมมือ บัดนี้เป็นวันทอดกฐินสามัคคี ที่บรรดากัลยาณมิตรทั้งหลายได้มาพร้อมเพรียงกันเพื่อบำเพ็ญมหากุศลในครั้งนี้โยมทุกคนมีความปิติยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะได้ทำบุญใหญ่กับพระภิกษุสงฆ์ผู้เป็นเนื้อนาบุญเป็นอายุพระพุทธศาสนานับเป็นบุญญาลาภของโยมทุกคนที่ได้สร้างมหาทานบารมีฝากฝังทรัพย์สมบัติไว้ในพระพุทธศาสนาแม้บางครั้งภาวะเศรษฐกิจจะฝืดเคืองเงินทองเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าและยังได้เมตตาเผยแผ่ธรรมะให้เป็นที่พึ่งแก่ชาวโลกโยมทุกคนจะขอสนับสนุนค้ำจุนพระพุทธศาสนาไปตราบชีวิตจะหาไม่และมีความปรารถนาที่จะได้ทำบุญบ่อยๆเหมือนทะเลที่ไม่อิ่มด้วยน้ำฉันใด โยมทั้งหลายก็ไม่อิ่มด้วยบุญฉันนั้น บัดนี้ถึงเวลาอันเป็นอุดมมงคล ขออัญเชิญภูมิเทวาผู้สิงสถิตณจอมปลวกโขดหินและพื้นดินรุกขเทวาณพฤกษาใดอากาศเทวังอันสถิตณวิมานในนภาอากาศขออัญเชิญปวงเทพยดาทุกชั้นฟ้าสวงสวรรค์อันประกอบด้วยท้าวมหาราชทั้งสี่อธิบดีแห่งจาตุมหาราชิกาเทวภูมิสมเด็จพระอมรินทราเทวาธิราชจอมเทพแห่งสวรรค์ชั้นดาวดึงส์สมเด็จท้าวสุยามาเทวาธิราชอธิบดีแห่งยามาเทวภูมิสมเด็จท้าวสันตดุสิตเทวาธิราชอธิบดีแห่งดุสิตาเทวภูมิสมเด็จท้าวสุนิมมิตตเทวาธิราชอธิบดีแห่งนิมมานรดีเทวภูมิสมเด็จท้าวปรนิมมิตวสวัตตีเทวาธิราชอธิบดีแห่งปรนิมมิตวสวัตตีเทวภูมิและอีกทั้งรูปพรหมสิบหกชั้นและอรูปพรหมสี่ชั้นอันประกอบด้วยอรูปพรหมอากาสานัญจายตนะวิญญาณัญจายตนะอากินจัญญายตนะเนวสัญญานาสัญญายตนะอาสัญญากา อากาสานัญจายตนะวิญญาณัญจายตนะอากินจัญญายตนะเนวสัญญานาสัญญายตนะ ขอเหล่ารูปพรหมและอรูปพรหมทั้งหลายปวงเทพยดาทุกชั้นฟ้าสู่สวรรค์จงพลันมาประชุมพร้อมกันเพื่ออนุโมทนาในมหากุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายที่จะได้ถวายผ้ากฐินสามัคคีและจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระคุณเจ้าผู้เป็นเนื้อนาบุญอันเลิศณบัดนี้ อัญเชิญกัลยาณมิตรดรอัญชอัญชลี สวัสดิธรรมเป็นผู้นำกล่าวผ้าจีวรกฐินเป็นภาษาไทยและเออภาษาบาลีและ ขออัญเชิญ ขอเชิญคุณแม่เดือนเพ็ญคณาฤทธิ์เป็นผู้กล่าวผ้าถวายจีวรกฐินเป็นภาษาไทยเรียนเชิญค่ะ ภะคะวะโต อุปมาคณวการังกโรมาเส นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภ
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมังมะยัง
อิมังมะยังภันเต
สะปะริวารัง
สะปะริวารัง
กะฐินะจีวะทุสสัง
กะฐินะจีวรทุสัง
สังฆัสสะ
สังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโน
สาธุโนภันเต สังโฆ
อิมัง
อิมัง
สะปะริวารัง
สะปะริวารัง
กะฐินะจีวะทุสสัง
กะฐินะจีวรทุสัง
ปฏิคันหา
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิฆเกตวาจะ
ปฏิฆะเหตวาจะ
อิมินาทุเสนะ
อิมินาทุเสนะ
กฐินัง
กะฐินัง
อัฏฐรตุ
อัฏฐะระตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าจีวรกฐิน
ผ้าจีวรกฐิน
พร้อมด้วยบริวารนี้
พร้อมด้วยบริวารนี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ผ้าจีวรกฐิน
ผ้าจีวรกฐิน
พร้อมด้วย บริวารนี้
บริวารนี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ครั้นรับแล้ว
ครั้นรับแล้ว
จงกรานกฐิน
จงกรานกฐิน
ด้วยผ้าผืนนี้
ด้วยผ้าผืนนี้
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญค่ะลำดับต่อไป น้องนำผ้าจีวรนะคะวางลงต่อหน้าคณะสงฆ์ค่ะในโอกาสนี้ค่ะวางก่อนนะคะแล้วก็มานั่งประจำที่นะคะ มานั่งประจำที่ค่ะ